สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรม วันพ่อแห่งชาติ วันชาติไทย และวันสำคัญของโลกอีกวันหนึ่งก็คือวันดินโลกนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ 5 ธันวาคม 2567 นะครับ สถานที่จัดกิจกรรมในวันนี้ก็คือ โรงเรียนพิพัฒน์ราชบำรุงอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
วันพฤหัสบดีที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ขึ้น 5 ค่ำเดือนอ้าย ปีมะโรง ชีววานนิขสิรมาศฉอศก จุลศักราช 1386 คริสตศักราช 2024 มหาศักราช 1946 รัตนโกสินทร์ศก 243 ขอให้ทุกท่านได้เข้านั่งประจำที่ค่ะ พิธีการแรกนะคะ นั่นก็คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เชิญนั่งค่ะ ขณะนี้ ท่าน นายอำเภอกำมะลาไสยท่านพุทธภูมินาใจเริ่มพร้อมภริยาท่านพิมพนิสา นาใจเริ่มก็เดินทางมาถึงบริเวณเป็นที่เรียบร้อย ผู้ร่วมพิธีประนมมือค่ะ น้อมรำลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ น้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอันเป็นที่เคารพยิ่งของปวงชนชาวไทย กราบเรียนเชิญท่าน นายอำเภอกำมะลาไสยประธานในพิธี จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ร่วมพิธีโปรดยืนขึ้นค่ะ ท่านประธานและผู้ร่วมพิธีถวายความเคารพค่ะ เชิญนั่งค่ะ เรียนเชิญศาสนพิธีกร
คา เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโรยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมปทัน ตา สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนาย โยอาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ปาโหงสหสมปิเนมิตสาวตันตังเมเมขลามุติตาโพลสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโตสุทันตวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอารากิริปัจจวรังอติมาทังโพตังทาวาทิจักรมัสเนวสุทาตังปุเสกวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตปะกมติหาตสุทารุณันตังทาวันติโยตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานะกาตมุตลังอิวกาปินิยากินจายตุตวจนังชนะกายมัเกสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโตปนันตพุทธกังวิพุตังมเหติงพุเทนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสัพพยานังนันทิวาทโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเรอภราชิตปัลลังเกสีเส
ครับขณะนี้นะครับก็เป็นเวลา 7:53 นาทีนะครับ ผมได้ออกมาจาก ห้องหอประชุมภายในเลยนะครับหอประชุมภายในตอนนี้ก็ มีพิธีสวดมนต์นะครับ สวดมนต์อยู่นะครับยังไม่ทันเสร็จนะครับ ส่วนด้านนอกนะครับด้านนอกที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับก็มี พี่น้องประชาชน อำเภอกำมะลาไสยนะครับทั้งท้องที่ท้องถิ่น นะครับแล้วก็ พ่อค้าประชาชนตำรวจทหารนะครับ มารอ ใส่บาตรนะครับทำบุญตักบาตรนะครับผม เจริญพระพุทธมนต์เสร็จก่อนนะครับ ก็ถึงจะได้ ใส่บาตรนะครับผม วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 5 นะครับธันวาคม 2567 นะครับ ตรงกับวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็เป็นวันชาติไทยด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังเป็นวันดินโลกนะครับ วันดินโลกก็คือเมื่อปีพ.ศ. 2556 นะครับ ทางสหประชาชาตินะครับ ได้มีมติรับรองนะครับ ให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนะครับ เป็นวันดินโลกนะครับ ก็จะมีสมาชิกสหประชาชาติครับมากกว่า 200 ประเทศทั่วโลกนะครับ จะร่วมทำกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ได้ร่วมกิจกรรมนะครับ ในวันนี้ด้วยนะครับ คือวันที่ 5 ธันวาคมนะครับของทุกปีนะครับครับตอนนี้นะครับผู้ร่วมพิธีครับ ภายในหอประชุมก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาใส่บาตรนะครับผม
เริ่มม่วนแล้ว เริ่มม่วนแล้วเริ่มบ่พ่อเฒ่ากับลูกเขยเริ่มบ่นั่นกันแล้วเนาะ โอเคครับหนึ่งสองสาม
เป็นไหมวะเนี่ย แม่นครับ แม่นครับ
ดูครับ
คนเยอะนะครับ แถวสองแถวยาวเลยครับ ประชาชนครับอำเภอกมลาไสยนะครับ และเพื่อนๆอาจจะ เวียนหัวนะครับดูคลิป <coughs> เพราะผมหมุนซ้ายทีขวาทีนะครับ เพื่อจะให้เห็นพี่น้องของเราทุกๆคนนะครับ เขตนะครับสุดเลยนะครับสองแถวซ้ายขวานะครับผม ตอนนี้ก็พระก็ยังมาไม่ถึงปลายแถวนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องของเราเยอะนะครับ แถวยาวอยู่นะครับยาว
ธรรมดาแล้ว
ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับช่างเบิร์ดเสือ05นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับมันจะยาวเกินไปนะครับคลิปหน้าก็ชมต่อนะครับพิธีวาง ผ่านพุ่มดอกไม้เป็นราชสักการะแด่พ่อหลวงร.9ของเรานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ